สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำวิธีการใช้ปากกาอินซูลิน อินซูลินคืออะไร อินซูลินเป็นฮอร์โมนที่ผลิตโดยตับอ่อน มีหน้าที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งจำเป็นต่อร่างกายในการนำน้ำตาลจากอาหารเข้าสู่เซลล์ เพื่อนำไปใช้เป็นพลังงาน แต่ในผู้ป่วยโรคเบาหวานมักมีปัญหาเกี่ยวกับการผลิต หรือการตอบสนองต่ออินซูลินที่ผิดปกติ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้ ดังนั้นผู้ป่วยเบาหวานจึงจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการฉีดอินซูลิน อุปกรณ์ที่ใช้ในการฉีดอินซูลิน ได้แก่ 1. ปากกาอินซูลิน 2. ยาอินซูลิน 3. หัวเข็ม 4. สำลีปราศจากเชื้อ 5. แอลกอฮอล์ 70% โดยปากกาอินซูลินที่ใช้บ่อยในโรงพยาบาลหนองฉาง ได้แก่ยี่ห้อ ปากกา MJ และปากกาเจนซูเพนรุ่นที่ 2 ซึ่งปากกาอินซูลินทั้งสองชนิด เป็นชนิดที่ต้องเปลี่ยนหลอดยา ชนิดของอินซูลินต้องเป็นชนิดที่สามารถประกอบเข้ากับปากกาได้ ในโรงพยาบาลหนองฉางมีทั้งหมด 2 ชนิด ได้แก่ อินซูลินชนิดออกฤทธิ์ปานกลาง เริ่มออกฤทธิ์ที่ 2-4 ชั่วโมง ยาออกฤทธิ์สูงสุดที่ 6-10 ชั่วโมง และระยะเวลาที่ออกฤทธิ์ 10-16 ชั่วโมง ชนิดต่อมาเป็นอินซูลินชนิดผสม เริ่มออกฤทธิ์ที่ 15-30 นาที ยาออกฤทธิ์สูงสุด 2-8 ชั่วโมง และระยะเวลาที่ออกฤทธิ์ 24 ชั่วโมง แนะนำให้ฉีดก่อนอาหาร 15-30 นาที หรือตามที่แพทย์สั่ง วิธีประกอบปากกาอินซูลิน ส่วนประกอบของปากกาอินซูลินมีทั้งหมด 3 ส่วน ได้แก่ ปลอกปากกาอินซูลิน กระบอกบรรจุยาอินซูลิน และด้ามปากกาปรับขนาดยา ดึงปลอกปากกาออกตรงๆ หมุนเพื่อปลดกระบอกยาออกจากด้ามปากกา หากมีก้านสูบยื่นออกมาจากด้ามปากกา ให้ใช้นิ้วดันก้านสูบกลับจนสุด ใส่หลอดยาลงในกระบอกบรรจุยา โดยหันจุกยางเข้าด้านใน แล้วทำการประกอบกระบอกบรรจุยาเข้ากับด้ามปากกา แล้วหมุนเกลียวให้สนิทจนได้ยินเสียงดังคลิก เช็ดทำความสะอาดบริเวณจุกยางด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ ทำการฉีกกระดาษปิดหัวเข็มออก จากนั้นนำเข็มมากดลงตรงๆบริเวณจุกยางของหลอดยา แล้วหมุนเกลียวให้แน่น ในกรณีที่เพิ่งนำอินซูลินออกมาจากตู้เย็น ควรนำมาคลึงบนมือจนกว่าหลอดยาจะมีอุณหภูมิใกล้เคียงกับร่างกาย กรณีที่อินซูลินเป็นอินซูลินชนิดน้ำขุ่น ให้กระจายตัวยาเป็นเนื้อเดียวกัน โดยแกว่งไปมา 10 ครั้ง ห้ามเขย่าเพราะจะทำให้ตัวยาเกิดฟองและเสียสภาพได้ เมื่อมีการเปลี่ยนเข็มใหม่ หรือเปลี่ยนหลอดยาใหม่ทุกครั้ง ให้ทำการทดสอบหัวเข็มและไล่ฟองอากาศ จากนั้นให้ทำการหมุนด้ามปากกาให้เข็มชี้ไปที่เลข 2 จับกระบอกยาตั้งขึ้นตรงๆ และกดบริเวณข้างด้ามปากกา ทำเช่นนี้จนกว่าจะมีอินซูลินออกมาจากปลายหัวเข็ม การปรับขนาดยาให้หมุนด้ามปากกาตามขนาดยาที่แพทย์สั่ง โดย 1 ขีดจะเท่ากับ 1 ยูนิต หากหมุนเกินสามารถหมุนย้อนกลับได้ บริเวณที่สามารถฉีดอินซูลินได้ ได้แก่ ต้นแขน หน้าท้อง สะโพก และต้นขา ทำการแบ่งหน้าท้องออกเป็น 4 ส่วน โดยบริเวณที่ฉีดให้ฉีดห่างจากสะดือ 1-2 นิ้ว โดยเริ่มฉีดทีละส่วน เริ่มจากส่วนที่ 1 โดยวนฉีดตามเข็มนาฬิกา และฉีดให้ห่างจากจุดแรกที่ฉีดประมาณ 1 นิ้ว จนครบรอบวงกลม จากนั้นเปลี่ยนไปฉีดในส่วนที่ 2 ต่อ ทำเช่นเดียวกับส่วนที่ 1 บริเวณที่ควรหลีกเลี่ยงฉีดอินซูลิน ได้แก่บริเวณที่มีก้อนไขมันใต้ผิวหนัง ซึ่งจะทำให้การดูดซึมยาผิดปกติไปจากเดิม โดยผู้ป่วยสามารถตรวจสอบได้เอง โดยจะคลำพบบริเวณดังกล่าวเป็นไตแข็งใต้ผิวหนัง ซึ่งเกิดจากการฉีดอินซูลินตำแหน่งเดิมๆซ้ำๆ และบริเวณผิวหนังที่มีการอักเสบ รอยผ่าตัด ผังผืด รากขน และไฝ วิธีใช้ปากกาอินซูลิน อันดับแรก ล้างมือฟอกสบู่เช็ดมือให้สะอาดด้วยผ้าที่สะอาด หรือกระดาษเช็ดมือ ทำความสะอาดบริเวณผิวหนังที่ฉีด โดยการเช็ดแอลกอฮอล์ไปในทิศทางเดียวกัน เปิดฝาเข็มออก แกว่งไปมา 10 ครั้ง กระจายตัวยาเป็นเนื้อเดียวกัน ห้ามเขย่า เพราะจะทำให้ตัวยาเกิดฟองและเสียสภาพได้ จากนั้นให้ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้จับผิวหนังยกขึ้น และหลีกเลี่ยงการดึงและบีบผิวหนังจนแน่น เพื่อป้องกันการไหลย้อนกลับของยาเมื่อถอนเข็มออก แทงเข็มตั้งฉากกับผิวหนังจนเข็มมิด ค่อยๆ กดปุ่มฉีดยาจนสุด และกดค้างไว้จนตัวเลขตรงหน้าต่างแสดงขนาดยาหมุนกลับมาที่เลข 0 จากนั้นค้างเข็มไว้ประมาณ 10 วินาที แล้วค่อยดึงเข็มออก ดึงเข็มออก ห้ามนวดคลึงหรือประคบบริเวณที่ฉีด เนื่องจากจะทำให้ปวดบริเวณที่ฉีดได้ หากมียาซึมออกมาจากผิวหนัง หลังเดินยาเสร็จ ให้ลองเพิ่มเวลาค้างปากกาไว้ในครั้งถัดไป จาก 10 วินาที เป็น 15-20 วินาที ก่อนดึงเข็มออก เมื่อใช้เสร็จแล้ว สวมปลอกเข็มกลับอย่างระมัดระวัง โดยหัวเข็ม 1 อันสามารถใช้ซ้ำได้ 3-5 ครั้ง ห้ามใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดปลายเข็ม เพราะจะทำให้สารเคลือบผิวบริเวณปลายเข็มหมดไป ทำให้รู้สึกเจ็บขณะฉีดอินซูลินได้
การทิ้งเข็มอินซูลิน ให้ปิดปลอกเข็มด้านใน และปิดด้วยปลอกเข็มด้านนอกซ้ำอีกที ก่อนนำหัวเข็มไปทิ้งในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด แล้วนำภาชนะมาทิ้งในถังขยะที่โรงพยาบาล
การเก็บรักษาอินซูลิน ยาอินซูลินที่ยังไม่เปิดใช้ ให้เก็บไว้ในตู้เย็นอุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส อายุการใช้งานอินซูลินตามวันหมดอายุที่ระบุบนฉลากยา โดยบริเวณที่สามารถเก็บอินซูลินได้ ต้องเป็นช่องกลางตู้เย็นเท่านั้น ไม่เก็บอินซูลินในช่องฟรีซ ใต้ช่องฟรีซ ฝาตู้เย็น และช่องแช่ผัก
การเก็บรักษาอินซูลิน ปิดปลอกเข็มด้านใน แล้วเก็บปากกาไว้ในปลอกปากกาเช่นเดิม
การเก็บรักษาอินซูลินที่เปิดใช้แล้ว ให้เก็บที่อุณหภูมิไม่เกิน 25-30 องศาเซลเซียส และไม่มีแสงแดดส่องถึง อาการไม่พึงประสงค์จากการใช้อินซูลิน คือภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ เป็นภาวะที่ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดจากปลายนิ้วต่ำกว่า 70 มิลลิกรัมเปอร์เดซิลิตร มักมีอาการและอาการแสดงของภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ และมีอาการหายไปเมื่อมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น โดยมีอาการดังนี้ ได้แก่ มือสั่น ใจสั่น มึนงงสับสน อ่อนเพลีย เหงื่อออก แขนขาไม่มีแรง รู้สึกหิว ชัก หมดสติ หากมีอาการมากกว่า 1 ครั้ง ให้รีบมาโรงพยาบาลทันที วิธีแก้ไขเบื้องต้น หลักการแก้ไขภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำไม่รุนแรง คือ 15 ต่อ 15 ต่อ 15 15 แรก คือรับประทานคาร์โบไฮเดรต 15 กรัม ได้แก่ น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ
หรือลูกอม 3 เม็ด หรือน้ำผลไม้ 1 แก้ว หรือน้ำอัดลม 1 แก้ว หรือน้ำหวานเข้มข้น 2 ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำเปล่า 1 แก้ว 15 ที่ 2 หลังรับประทานคาร์โบไฮเดรต 15 นาที ให้ตรวจดูค่าน้ำตาลปลายนิ้ว หากค่าน้ำตาลมากกว่า 70 มิลลิกรัม per เดซิลิตร ให้รับประทานอาหารมื้อหลักทันทีเมื่อถึงมื้ออาหาร 15 ที่ 3 ให้รับประทานคาร์โบไฮเดรต 15 กรัมซ้ำ ถ้าน้ำตาลยังต่ำกว่า 70 มิลลิกรัม per เดซิลิตร และอีก 15 นาที ให้ตรวจดูค่าน้ำตาลปลายนิ้วอีกครั้ง สำหรับภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำระดับรุนแรง ผู้ป่วยจะมีอาการสับสนไม่รู้สึกตัว ชัก หรือหมดสติ ห้ามให้อาหารทางปากเด็ดขาด เพราะอาจสำลักลงหลอดลม ต้องรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงทันที